สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสองสายหาสาระนะครับ โอเคอยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Wood Puzzle นะครับ โอเคสำหรับแอปนี้เนี่ย ก็มีการให้โหลดตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมนะครับ ปี 64 นะ อันนี้ก็2 เดือนกว่านะครับ ก็ ยอดดาวน์โหลดใน1ล้านครั้งนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้เห็นว่าจ่ายนะครับ โอเคก็เข้าไปดูในส่วนของแอปเลยดีกว่านะ ตัวนี้มันก็เหมือนกับ 2 แอปที่ผมเล่นที่ผ่านมานะครับ มีว่ายังแล้วก็ Candy Cube นะครับ มันถอนขั้นต่ำก็คือ 10 เซนนะครับ ก็จ่ายทั้ง 2 อันนะ รู้สึกว่าจะจ่ายจากค่ายเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูบิลยอดเงินเข้าก่อนนะPayPal ก็ต้องรีบเล่นก่อนที่มันจะอัปเดตนะครับก็ตัวนี้นะครับเข้ามาแล้วนะ มันขึ้นฮ่องกงนะครับ อันนี้ เข้า 10 เซนนะครับ เดี๋ยวผมลองดูใน Gmail ดีกว่า เพราะว่าถ้าเปิดดูรายละเอียดในแอป PayPal มันจะขึ้นจอสีดำนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะ <coughs> อันนี้เป็น Street Beat ก็ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นฮ่องกงนะครับ ฮ่องกงมูลดาวนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้จ่ายมา 10 เซนนะ ก็เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้มันไม่บอกชื่อแอปนะ แต่ว่าน่าจะค่ายเดียวกันนะครับ เพราะว่ายอดที่ผมถอนว่ายังเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เนี่ยเป็นค่ายเดียวกันเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาถอนของWood Puzzle น่าจะขึ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้วันที่ 4 นะครับที่ผมถอนไป อันนี้ใช้เวลา 3 วันนะ ในส่วนของCandy Cube ผมถอนเมื่อวานนะครับ ถอนวันที่ 5 นะ ก็ยอดเข้าวันที่ 6 นะครับ เข้าวันที่ 6 เวลา 10 นาฬิกานะ ก็ถือว่าจ่ายปกตินะครับ ก็ 2 แอปนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่มีเชิญเพื่อนนะครับ 3 แอปนี้ ผมถอนไปแล้วก็คือ 2 แอปนะ ก็จะเป็นว่ายังบัสแล้วก็Candy Cube นะครับ อันนี้ก็ ถอนไปละ ก็มาเข้าเล่นในส่วนของWood Puzzle ต่อนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีเชิญเพื่อนนะ แต่ว่าเหมือนโฆษณามันจะเยอะกว่า 2 แอปนั้นนะครับ เท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับ เล่นก็ใกล้ยอดถอนแล้วแหละ ตอนนี้ผมขึ้นยอดถอนแล้วนี่หว่า โอเคเดี๋ยว อันนี้มันให้เช็คอะไร เล่นตัวนี้นะครับ จนถึงได้กล่อง 25 มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ มันจะนับถอยชั่วโมงให้นะ ก็คือ1กล่องที่เราจะได้ก็คือ1ชั่วโมงเนี่ยมันจะนับให้นะครับ เช่นถ้าเราเล่นต่อครบเนี่ยมันจะมีรางวัลตรงนี้ครับเนี่ย มันจะลดชั่วโมง แต่ว่าเราต้องดูโฆษณานะครับ ถ้าเราไม่ดูเนี่ยมันก็จะลดให้ 25 นะ ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ดูโฆษณามันจะลดให้ 25 ถ้าดูก็จะลด 58 นาทีนะครับ ถ้าเรากดไม่จำเป็นมันก็ขึ้นดูโฆษณาเหมือนเดิม แต่ว่าตัวนี้จะไวกว่านะ ผมว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลย มันก็จะลดเวลาให้นะครับ ก็คือกล่องตรงนี้นะ ตามที่เห็นนะครับ ถามว่ามันจะลดนาฬิกาช่วงไหน ถ้าเราเล่นเต็มหลอดตรงนี้นะครับ มันจะถึง 4,000 คะแนน มันก็จะลดให้ 4,500 มันก็จะมีโฆษณาเด้งให้เราดูนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเล่นไปก่อน ปุ๊บ อันนี้ 3,700 กว่าคะแนน โอเค กดไป วางไม่ได้ วางตรงไหนได้บ้างเนี่ย โอเค เนี่ยมันถึงปุ๊บ โอ้โห ไม่ดูโฆษณาได้ 22 ตัวนี้มัน แต่ว่ามันจะเร็วกว่า บางอันมันก็ข้ามได้นะ โอเค ประมาณนี้ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของยอดการถอนนะครับ ก็คลิกเข้าในส่วนของ Black Card นะ ตัวนี้ถอนเข้าเฉพาะ PayPal อย่างเดียวนะครับ อันนี้ยอดผมถึงละ ตัวนี้ต้องเล่น 3 วัน อันนี้ผมโหลดมาเล่นเมื่อวานนะครับ แล้วกดถอนนะ อันนี้มันให้ใส่ดาว ก็ใส่ที่อยู่ PayPal ไปนะครับ ก็ถอนไป ช่วงนี้ก็รีบเล่นนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่มี PayPal นะ คนที่ไม่มี PayPal ก็ เดี๋ยวรอหาพวก แอปพวกถอนเงินเข้าสู่TrueWallet นะครับ พวก MiuDu พวกเนี้ย ส่วนใหญ่เป็นแบบสอบถามนะ ก็ ขึ้นถอนเรียบร้อยนะครับ ก็รอไป ตัวนี้มันภารกิจวันที่ 3 นะถึงจะได้นะ กดครับ ก็ประมาณนี้ เราก็เล่นไปเรื่อยนะครับ ใส่ไป ปึ๊บ โอเค ถึงละ โห ลบแค่10อ๋อ ลืมไปนะว่า มันตามเวลากล่องนะ ก็ประมาณนี้ อ้าว แล้วกล่องทำไมมันไม่ลดให้ อ้าว เวรกรรม โอเค มาละ มันดีเลยนิดหน่อยนะ ก็รับมา 0.17 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวิธีการเล่น อย่างอื่นก็ไม่มีละ อันนี้ภารกิจรับกล่อง ใช่ไหม ผมได้ 26 กล่องนะครับ จะได้ 0.3 ดอลลาร์ก็คือ 30 เซนต์ แต่ว่ามันก็ยังถอนไม่ได้นะ มันก็ตามภารกิจตามนี้นะครับ ซึ่งต้อง ทำภารกิจมันให้ดูโฆษณาแหละหลักๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยอดถอนมันเข้าเดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์ใต้คลิปอีกทีนึงนะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ